โอ้เหล่าสตันมาโบกสตันย้ำต่อฮะทางด้านโดของไอโอบูมเบลถอยออกได้ไหมแปะลงดอกสุดท้ายตายพอดีครับ และกว่าจะล็อกเก็ตบอลแรดได้ถึงเนี่ยสลาด้าถอยไปนู่นแล้วครับมีบูสปีดผมแล้วก็การเดียนสปรินต์ ออกมาจากด้านหลังก็ตอนนี้ติดคลิปเครื่องไว้ ติดแปะลงไป เอาร้านช็อตอัดเข้าทาวเวอร์เน้นๆครับเฟียเลตมามอบโอ้มีทางด้านของริฟแทงแต่ก็ไม่ไหวเดียวเจอระเบิดเวทไปฮะ สงครามมหาเวทครับผมสกอร์เป็น2-1ครับ แรนช็อตบทก็มาดูดสูบเลือดไปมาแมงเรียบร้อยเปล่าฝั่งด้านของคิวก็เรียบร้อยฮะเหมือนกัน สกอร์ ระเบิดเวทย้ำต่อทอสเอาแรนดีดเข้าไปครับผมทางด้านตัวของฝั่งลีน่าตายฮะ ไหลลงล่างย่างล่างย้ำกันต่อครับทางด้านตัวของมาแมง ไล่ดึงย้ำต่อไลเซอร์เปิดผ่านกันไปฮะ ทางด้านในพิษตัดเข้าไปผมคิวตายครับเนโอไม้เก็บมาที่ลุนส่วนด้านทีสเวตปลดทางด้านมาแมงตายกันล็อกเก็ตบอลแรนย้ำมาต่อหรือเปล่าครับ และด้านลิมก็ถอย เวฟย้ำมาต่ออีกทีฝั่งนี้ครับสาดกระสุนรอบทิศทางบอลทีซาเวตล็อกเก็ตบอลแรนอีกทีครับผมไรเซอร์เรเปิดผ่านมาไม่โดนฮะสตันยันลงต่อครับทางด้านสลาด้าถอยครับผม
Tower is under attack.
ลอตเอาเวอร์ซอนระเบิดกันไปแล้วดีคลิปเคลื่อนไว้อาร์บแลนเปิดมาใส่อันไดอันไดผมถอยออกได้หรือเปล่าในขณะเดียวกันครับผมลีน่าโดนเดอร์ดอกซาเวตฆ่าไปฮะ ไจโรคอปเตอร์ ทาวเวอร์ตรงกลางแตกครับผมเรียบร้อยไปฮะ ร้อยซอสครับดึงอีกทีครับลีน่า กดย้ำกันไปครับผม ฝั่งนี้ว่าไงฮะตีเข้าต่อรัวๆฮะ ด้านตัวของฝั่งนี้ครับผมเฟียเลส โดนจัดการไปนั้นมาแม่ครับผมรีเฟคชั่นเปิดไปหรือเปล่าคอนจูอิเมจครับรีกรุ๊ปถอยกลับครับ MG Trust ขี่ตามติดเข้ามา แล้วเอาทอนจับล็อกไว้ครับผม ดูสูบยับต่ออีกทีฮะ ตีเข้าไปครับผมทางด้านตัวของฝั่งสลาด้าตายผมเจอโอบล้อมฮะตอนนี้เป็นเฟสของ MG Trust ครับเริ่มโถมแล้ว
Can. Or some dead.
เอจีซอมบี้มอนซอมาครับผมเล่น DB ครับได้ไปฮะ
Tower is under attack.
DB จะขึ้นเป็นเล่น BKB ครับฝั่งตรงกลางนี้ระเบิดไปในเทปลาโซสลาด้าพยายามจะถอยครับแล้วคุณหน้าเบชีดมาผมเต็มที่คิวครับปั๊มสู้กันแจมต่อแล้วเปิดคอดาวลงมาใส่เล่นมาแบงครับผมเฟียเลตเติมเลือดให้นั่นคิวลุยกันต่ออีกทีครับไวเปอร์มาแบงตายครับคิวริสปีนั่นทเวนตี้ทีซาเวทฮะ ลอตเอาไปทอนยังจับล็อกไว้ใส่เต็มเนื้อบาดเอาไว้ทอนบทเข้ามาดีลีทครับผมทางด้านของฝั่ง
Dire's top tower has seen radiant shape properly.
ทีบีครับผมเกิดขึ้นใหม่จากนั่นเอจีแล้วตอนนี้ครับพร้อมที่จะลุยหรือเปล่าเป็นมอฟฟอร์ซีนมาของคอดาวสวนลงไปครับยืนในเบตามอฟ ได้ไปแต่ว่าเจอคอดาวสวนก่อนแล้วก็บัตรไร้ระเบิดมาโวมี่ครับผมเจอครับรับเจอล็อกขาไปก่อนไปต่อไม่ได้ครับปลาไหลแล้วทีบีไม่รู้จะยิงใครแยกล่างมาก่อนทีสเวตเจอครับล็อกขาลงต่อไอโอไงดีครับดีโลเกตกูได้อยู่แต่เติมเลือดสู้ครับเปียเลนเติมแรงจะจัดเติมไวเติมด่วนแต่เติมไม่ไหวหมดแล้วก็ตายไปฮะ โอ้โหเสือระเบครับถอยกลับมาฮะฝ่ายนั่นของรีมก็ถอยด้วยเช่นกันครับ เอาละตอนนี้พลังอำนาจของเอจิส บัตรไรผมคาดกันไว้ยื้อเวลาไว้ก่อนเนวบายครับสกอร์เป็น9-9ครับ AG กับนั่นทีม MG Trust เนวบายคิวบูมเบลครับเดินเข้าใส่อวรัตถอนผลเข้ามา ไปย้ำกันต่อยรอบมาแมงครับล็อกขาไว้บัตรไร้ระเบิดอีกทีทางด้านของฝั่งไทนี่โดนเหลาครับผมเรียบร้อยไปฮะ โอเคผมวายล้อโดนจับล็อกไว้เนเธอร์แลนด์เสมอมาดูดสูบเลือดครับ ทางด้านของฝั่งยูเคเรียบร้อยฮะ ล็อกขาไว้ต่อสตันยัดลงคู่กันไปละลายครับไอโอครับ
Radiant's top tower.
ลากูน่าเบดเลยฮะเน้นๆ ขอบอกว่าเน้นๆครับผมดูหนีได้ฮะ ด้านของเทเทอร์
You don't look too scared of Radiant's top tower. Radiant's top tower has fallen. Radiant's getting friendly with Dire's bottom tower.
ออก มาเปีย เลต วางด้านของเนเธอร์วอร์ดไปฮะ
And over here, Radiant's top tower.
อาวรันช็อตบทเข้าย้ำต่อดีลีเดนยูเคไปเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเติมมาผม ไปครับรีโลเคตมาขวาผมไล่ตามต่อที่นั่นดีบีครับ ดีปีว่าอย่างไรผมคอดาวอัดลงไว้เต็มผมเอาแล้วตอนนี้เทนโดของฝั่งไอโอตายซึ่งงั้นผมมีวอมมี่ครับคอยสติ๊กเกโดด้านหลังก็เปลี่ยนเลยจากการโชว์ด้านยูเคนะรับเจอวางไว้ใส่เต็มที่โดนสลาดาเจอบัตรไลท์เปล่าโยกถอยไปก่อนแล้วเปิดบิ๊กวียิงใส่ครับดีบีเปิดรีเฟคชั่นย้ำต่อใจลูคอปเตอร์ได้เติมฮิวมาครับจังหวะนี้ดิคลิปเครื่องไว้ไม่ให้ยิงเวฟแล้วก็สแลมย้ำต่อทีอาร์สกาดีด้านหลังนี่ซันเดอร์เข้าไปใส่เต็มลากูด้าเบชีเต็มหน้าใส่คิวครับคิวตายแล้วที่คอดาวโดนไซเลนครับผมโดนระเบิดพยายามจะหนีพ้นหรือเปล่าหนีพ้นหรือเปล่ารีเฟคชั่นเปิดไปชิดในหน่อยพี่ระเบิดในทำลายไปแล้วก็เติมครับผมสูบเลือดมาสูบยับต่อสูบยับต่อเรียบร้อยผมดีบีตายเจอเปียเลตฆ่าไปเนเธอร์แลนด์อีกทีครับไวเปอร์มาใหม่ครับไม่รอดผมดับเบิลคิวนั่นเปียเลตฮะตายสี่ครับผม AG ซ้ายยันไปครับ เจซอฟดีโมชอบผมทางด้านของฝั่งดีบีเก็บมาครับคอร์สเอาแรนหมดเข้าด้านหลังครับต่อริมซ้ายผมยูเคก็ไม่รอดแล้วตอนนี้ครับยังไงดีครับเซเลเบตครับวิ่งกันยาวๆผมอีก5วิจะเมตาบอฟได้ผมตอนนี้ไล่หมดครับผมใจโรเตอร์เครื่องบินรบกันไปที่คลิปเครื่องลงไว้ใส่ต่อไอโอโยกหลบขึ้นไปได้ผมมีโกเซปเตอร์ย้ำต่อฮะไวเปอร์ครับผมตายไปซันเดอร์เปิดมาใส่ด้านของฝั่งทีสเวตแล้วตอนนี้ครับดีบีไม่ไหวผมเสียนั่นเองจีสไปครับแล้วเติมเลือดให้ทีสเวตรอบทนะครับ มีนั่นล็อกเก็ตบาราดรอกันอยู่บัตรไลท์ระเบิดไปแล้วตะเป็นทอนจับย้ำต่อติดไซเลนครับผมไม่รอดหรือเปล่าไอ้ดูดเลือดอีกทีครับผมเฟียเลยนะดูดรัวเหลือเกินนะฮะ ดูดมาแบบไม่หยุดส่วนบนนี้ครับจีลูเครขึ้นไปฮะแต่ได้โดนคิวบทนั้นบวมไม่ตายไปแล้วครับ ขึ้นห่างไปเป็น 13K ครับตอนนี้
I'm getting too old for this horse.
เข้ากลางแล้วครับทเวนตี้ทีซาเวครับโชว์หมดไรกันสักหน่อยแล้วจีจีคอครับผมบวมมี่ฮะ AG พ่ายนั่น MG Trust ไปในเกมแรกเกมเร็วครับ ฆ่ากันไม่เยอะขอบทในช่วงท้ายครับ Motivate Trust Gaming Victory นี่คือแบบฟาร์มแข่งกันเลยฮะ ระหว่างไจโรคอปเตอร์แล้วก็ ทางด้านโดของฝั่งMG Trust ตัวเซเลเบตเนาะนะฮะ ซึ่ง ก็ผลออกไปที่ตัวของไจโรคอปเตอร์นะที่แบบ phase ในช่วง น่าจะนาทีที่แบบ เกือบ 20 เลยแหละเพราะตรึงกันอยู่ครับเป็นเทเลเบตก็ split farm ไปฮะนี่ฮะไจโรคอปเตอร์แบกเงินไว้อยู่เทเลเบตกับไวเปอร์นี่ก็หนักนะ คือไวเปอร์เกมนี้ยังฆ่าไม่เยอะเท่าที่ควรครับ ผมว่าตัว ล้วงถึงฝั่งทีม MG Trust หลายๆตัวเนี่ย ยังไม่ดีพอครับผมที่ไวเปอร์จะมานั่ง stack พิษเรื่อยๆนะสลาด้ากว่าจะ sprint เข้าไปนะฮะ จะ blink ก็ไปเปิดก็ลำบาก เจอพวกดีคลิป เจอเติมเลือดนะปักหน้านี่แนวหลังนี่effective สุดๆฮะ ในการดับมาในตัวสุดท้ายครับ คือยอมเจ็บยอมทนในช่วงแรกครับปักหน้าเจอกับไวเปอร์เลนครับ แต่พอ phase ผ่านไปขึ้นเลเวล6ได้ปุ๊บเลเวล7ได้ปุ๊บเนี่ยทางด้านฟีเลนนี่คือแบบ เป็นเขาเรียกว่ากึ่ง sup กึ่ง attack ของทีมแล้วระเบิดบ้านได้อีกนะฮะ จังหวะแบบเทเลเบตยิงตัวไหนหนักๆก็ดีคลิปเคลือบให้ผมเพราะลีน่านี่ก็อาจจะเน้นลาคูน่าเบตไว้ที่ IO อยู่แล้วนะฮะ เป็นหัวใจหลักสำคัญในการฮิวทางด้านของไจโรคอปเตอร์นั่นเองฮะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับผม damage 27,000ครับ ได้ heal ไป14,000ครับ IO ไจโร damage 27,000ฝั่งไวเปอร์ damage 20,000 GB 18,000นะฮะ หนักไปครับในเกมนี้ AG กับด้านโดของ MG Trust และ MG Trust ชนะไปครับ